นะครับ สวัสดีมากมายสวัสดีไก่กองครับผม PepeBizz ฮะวันนี้เราจะ มานำเสนอเมนูสุดพิเศษฮะเป็นสุดเมนู exclusive ของทางบ้านของเราเองฮะเป็นเมนูของคุณนง <coughs> ก็คือปลาทอดราดพริกฮะหรือปลาราดพริกนั่นเองแต่ว่ามันเป็นสูตรของคุณนงเขา นะไม่เหมือนกับตามร้านหรือตามที่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำยังไง ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยฮะ นะครับ ตอนนี้ก็ได้ลงกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะปลา ยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเลยฮะ นี่เราก็ทอดปลาก่อน ปลาตัวไม่ใหญ่ฮะเน้นคุณภาพ เราทอดปลากันไป เดี๋ยวเราต้องไปตำพริกกันตรงนู้น นะ พริกกระเทียม แล้วก็มาคลุกเคล้าในกระทะอีกหนึ่งทีเดี๋ยวจะติดตามให้ดูกัน จะจะเลยทีเดียวเชียว นะครับหลังจากที่เราได้พริกตำพริกกันที่เรียบร้อยแล้วเราไปใส่ตรงนี้ นี่เราใส่น้ำมันไปแล้วครับใส่น้ำมันอันนี้น้ำมันใหม่นะฮะแต่กระทะเก่านะฮะไม่ได้ล้าง
นี่ค่ะเราเราใส่น้ำมันนี่นะคะ
ใส่น้ำมัน
รำข้าว
น้ำมัน รำข้าวโอเคใส่เลยครับ
น้ำมันอย่างดีค่ะ
อย่างดีคนละร้อยสองบาทครับถ้าตอนนี้ แต่ตอนหน้าไม่รู้นะเท่าไหร่นี้ให้น้ำมันเดือดสักนิดนึง นะเพื่อให้มันพลิก
เดือดแล้ว
เดือดแล้วโอเคใส่เลย
ใส่เลยค่ะ
โอเค จีแรก แล้วก็เบาไฟครับเบาไฟสังเกต เบาไฟ นี่ได้กลิ่นพริกแล้ว
แม่มันจะหอมฉุย
<coughs> จะฉุนนิดนึงครับ มันจะได้อย่างนี้ เปิดพัดลมกันสักนิดนึง นี่คลุกเคล้ากันให้มันได้ที่สักสักนิดนึง เพิ่มไฟสักหน่อยนี่ ให้ดูไฟกันจะๆเลยทีเดียวเชียว พัดลมมันเป่าอะ ให้พริกกับน้ำมันมันเข้ากันคั่วให้มันร้อนนิดนึงครับ นั่นคือเราปลาปลานี่เราทอดแยกนะเราไม่ได้ทอดไปอะไร สูตรไทยสูตรมันนะอันนี้คือสูตรคุณนงนะเราก็ใส่ใส่แล้วครับ
ใส่น้ำ
ไปไหนแล้วฮะ
ใส่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำนิดนึงครับใส่ไป อ่า คั่วซะหน่อยให้น้ำมันร้อน
น้ำน้อยไปใส่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำเพิ่มหน่อยน้ำน้อย
พอยัง
ไม่แม่พอยัง
อีกนิดนึงอ่าพอ
อ่าอีกนิดนึงอ๋อ
อ่า ใส่น้ำปลานิดนึง
แล้ว ใส่ปลานิดเดียวฮะ อ่านิดเดียว แล้วแต่นะตอนปรุงนี่แล้วแต่ใครแต่มันนะปรุงเปรี้ยวเผ็ดเค็มน้ำตาล
น้ำตาล หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนอ่า ช้อนกาแฟนะครับช้อนกาแฟนี่อะไรฮะ
ผงปรุงรสนิดนึง
ผงปรุงรสนิดนึงนะ หนึ่งช้อน
ผง
แล้วแต่ฮะ
ผงฟุ้งฟริ้งค่ะ
ฟุ้งฟิ้ง มาคั่วครับคั่วสักหน่อย กลิ่นนี้น่ากินขึ้นเยอะเลยฮะ คั่วแล้วคั่วแล้ว พอ ใกล้ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วจะเมาหน่อย ไม่ใช่ฮะคนละอันกัน อันนี้เราก็
ชิมชิมแล้วเราก็เบาไฟ
ชิมชิม เบาไฟ เบาไฟ แล้วก็ชิม
แล้วเรา ไฟใกล้หมดแล้ว
มันเป็นยังไง
ไม่ได้ ใส่น้ำตาล
ทำไมมันเผ็ดไปล่ะ
ใส่น้ำตาลนิด
น้ำตาลนิดนึง
พอ
พอละ เพิ่มไฟอีกหน่อยครับ เพื่อให้น้ำตาลมันละลาย
ค่ะ
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็นปลา จังหวะนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เราก็จะราด
มาราดราดปลาแล้วเรียกว่าพริกราดปลาไม่ใช่ปลาราดพริกครับ สูตรคุณนงฮะ เกลี่ยเกลี่ยพริกให้เข้าที่
พอ
ก็จะน่ากินแบบนี้ ควันนะเห็นควันไหมฮะ เห็นนะเห็นในกล้องเห็น ไปเดี๋ยวเราเข้าไปสู่การกระบวนการกินเลยดีกว่าไป แล้วหลังจากที่เรา ทอดปลาแล้วก็ทำปลาราดพริกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อันนี้เข้าสู่กระบวนการทานข้าวเย็นกัน ทานเย็นกับคุณนงนะ มีปลาพริกมีไข่เจียวแล้วก็มีต้มยำด้วยนะ แต่ว่าผมอยากกินอันนี้ กับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราขออนุญาตลากันไปเพียงเท่านี้กันดีกว่าเพราะมันก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว หยอกหยอก ไว้ไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรดีๆ เคล็ดลับดีๆ หรือเป็นความลับอะไรสักอย่างของการทำอาหาร เราจะเก็บภาพบรรยากาศมาชมวันนี้ ขอตัว กินข้าวก่อน สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ